นำเสนอเครื่องบรรจุผงปรุงรส Hispeed สวัสดีค่ะ พิมพ์ขอแนะนำ เครื่องนี้คือตัวจริงเสียงจริงของวงการบรรจุผงปรุงรส บรรจุเร็วทะลุสปีด ซีลแน่นทุกซอง แถมตัดซองได้แบบแขวน พร้อมขึ้นห้างได้ สายผลิตอาหารต้องฟัง เครื่องนี้ซีลสี่ด้าน แน่นเปรี๊ยะ ไม่ต้องง้อกาว ไม่ต้องกลัวความชื้น กี่ซองก็เอาอยู่ ทำงานทีละ 300 ถึง 800 ซองต่อนาที โคตรไว รับออเดอร์หลักล้านซองก็ไม่หวั่น เครื่องนี้เลย ด้วยการซีลแน่นสี่ด้านป้องกันความชื้นและรักษาคุณภาพสินค้า บรรจุได้หลายซองต่อครั้ง รองรับการผลิตจำนวนมาก ตัดซองแบบแขวนได้เหมาะกับการจัดจำหน่ายในร้านค้า ควบคุมอัตโนมัติด้วยหน้าจอสัมผัสใช้งานง่าย ลดการผิดพลาด โครงสร้างสแตนเลสสะอาด ทนทาน มาตรฐานอุตสาหกรรม บรรจุสม่ำเสมอทุกซอง ไม่มีหกเลอะ ช่วยประหยัดแรงงาน ลดเวลา เพิ่มกำไร บริการหลังการขายครบ จะส่งติดตั้งถึงหน้างาน มีคลังอะไหล่และทีมช่างซัพพอร์ตตลอดอายุการใช้งาน ทักมาหาพิมพ์ด่วน D Package Sale Service 2019 พร้อมส่ง พร้อมเซอร์วิส พร้อมปัง